ที่ทำน้ำจิ้มนะ เขาก็มีน้ำส้ม แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาล นี่ แล้วก็มีเกลือ แค่นั้น นี่ แล้วก็ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำนะ พริกใส่หน่อย ทำน้ำจิ้มมัน เคี่ยว น้ำส้มกับน้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วดำนะ นี่ แล้ววันนี้จะลองทำแบบ เอาแบบทอด นะ ขนม ผักกาด นะ ขนมหัวไชเท้านั่นแหละ แต่ปกตินี่จะใช้ใช้ถั่วต้มเนาะ แต่มันมีเขามีถั่ว ถั่ว ถั่วคั่ว แต่ถั่วคั่วมันจะแข็งไง ถ้าถั่วต้มนี่ ถั่วต้มเอามาต้มนี่มัน มันจะ มันจะนิ่ม นะ ทำน้ำจิ้ม ก็ใส่พริก ใส่พริกแต้สดหน่อย ถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่นัก แต่เราบ่กินเผ็ดไง เนี่ย อันนี้คือทำน้ำจิ้ม นะ น้ำส้มกับซีอิ๊วดำ น้ำตาล จบข่าว เรียบร้อย อืม มันกินแบบทอดเนาะ มันจะแบบนึ่งนะ นี่แบบทอดนะ นะ ขนมผักกาดแบบนึ่ง น้ำจิ้มมัน พอทำแล้วมันจะนัว เคี่ยวไฟแบบบดี บดีมันไฟแห้ง เดี๋ยวมันจะไหม้น้ำตาล นะ บางคนเขาใส่นะ ใส่อย่าง ขนอ อย่างชูรสเขาบ่ใส่เนาะ เขามีแค่น้ำตาล ซีอิ๊วดำ แล้วก็ อ่า น้ำส้มสายชู เนาะ แค่เนี้ย จบ เรียบร้อย ลำขนาดเลย อืม ขนมผักกาดทอด โอ้โห อร่อย สุดยอด โอเค เยี่ยม เยี่ยม ลำขนาดเลย